อยากได้ของแต่ตังค์หมด บัตรเครดิตก็ไม่มีติดบูโรอีกต่างหาก หยุดก่อนพี่ๆน้องๆ วันนี้มีทางรอดแล้ว จะพามารู้จักกับสินเชื่อผ่อนของได้นะ แบบไม่ต้องใช้บัตรเครดิต แค่มีมือถือ แล้วก็มีแอปเนี่ยก็สามารถจัดของกันได้แล้ว คลิปนี้พามารู้จักกับ Ulite Ulite หรือชื่อเต็มๆเนี่ยชื่อว่า Ulite Digital หรือบริการผ่อนของแบบ Buy Now Pay Later หรือว่า BNPL นั่นแหละ พูดง่ายๆก็คือช็อปก่อนจ่ายทีหลัง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเน้นใช้งานกับแอปพลิเคชันของเขาเป็นหลักนะ ผ่อนสูงสุดได้ 6 เดือน ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต การจะสมัคร Ulite เนี่ยสมัครง่ายมากนะ ไม่ต้องเดินไปแบงก์ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน เงื่อนไขหลักๆที่ Ulite เขาใช้อยู่ตอนสมัครตอนนี้นะ เพียงคุณมีอายุ 20 ปีขึ้นไป มีรายได้ขั้นต่ำเนี่ยประมาณ 7,000 ถึง 9,000 บาทต่อเดือนก็พอ ใช้บัตรประชาชน statement และก็แอปธนาคารใดก็ได้ คุณสามารถจะเปิดใช้งาน Ulite กันได้เลยนะ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป Ulite จาก App Store หรือไม่ก็ Play Store แล้วก็ติดตั้งแอปให้เรียบร้อย Ulite เนี่ยไม่ได้แค่สะดวกนะ แต่เขามีข้อดีหลายอย่างกันเลย อันดับแรกเนี่ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะ แล้วก็ไม่ใช้เงินก้อนแรกด้วย อนุมัติก็เร็วนะ บางรายเนี่ยไม่ถึง 5 นาทีก็ได้รับการอนุมัติแล้ว คุณสามารถใช้แอปนี้นั่นแหละ ซื้อของได้ทุกอย่างผ่อนแบบ 0% ก็มี ผ่อนสินค้าได้หลากหลายนะ ตั้งแต่มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้ายันครีมหน้าใส คือขนาดครีมหน้าใสเนี่ยมันยังผ่อนได้ แล้วคุณเนี่ยจะรออะไรกันอีก แม้ว่าจะมีข้อดีหลายอย่าง แต่ก็ไม่มีอะไรนะที่ดีทุกด้าน Ulite ก็เหมือนกันนั่นแหละ วงเงินอนุมัติเขาให้ได้ไม่สูงนะ เริ่มต้น 3,000 จนถึง 10,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าผ่อนไม่ตรงเนี่ยโดนค่าปรับ ถ้าเบี้ยวบ่อยๆ เข้าระบบเครดิตบูโรได้เลยนะ แล้วก็มีร้านค้าที่เข้าร่วมรายการค่อนข้างจำกัดนิดนึง คิดจะผ่อนก็อย่าเบี้ยวนะ ไม่งั้นจากการผ่อนเบาๆเนี่ยจะกลายเป็นดอกเบี้ยหนักๆเอาได้ ติดบูโรเนี่ยแล้วอยากใช้ Ulite ทำยังไงดี Ulite เนี่ยไม่ได้ดูแค่ประวัติบูโรนะ แต่เขาดูความสามารถในการจ่ายณปัจจุบันด้วย ถ้าเคยมีปัญหาแต่ว่าตอนนี้มีรายได้สม่ำเสมอ ก็ยังมีโอกาสได้วงเงิน คุณก็ส่ง statement โชว์รายรับเข้าออกให้เขาดูเป็นประจำสิ ใช้แอปธนาคารแทนสลิปก็ได้ แล้วก็อย่าเพิ่งกู้หลายแหล่งพร้อมกันนะ เพราะว่า Ulite เนี่ยเขาเช็คได้ คิดจะกู้ก็ต้องดูเงินเข้า อย่าให้รายรับเนี่ยมันเหมือนแมวเดินผ่านก็พอ Ulite เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตนะ อาชีพอิสระฟรีแลนซ์ทุกอาชีพรวมถึงนักศึกษาก็ได้นะ หรือใครที่ต้องการซื้อของใช้แบบด่วนแบบไม่ต้องใช้เงินก้อน รวมถึงคนที่มีวินัยในการผ่อนเนี่ยก็น่าจะเหมาะที่สุด ถ้าคุณใช้เป็นเนี่ยมันช่วยได้มากนะ แต่ถ้าใช้มั่วอันนี้ก็พังได้เหมือนกัน ใครที่อยากลอง Ulite นะ คุณก็เพียงดาวน์โหลดแอปมา แล้วก็เปิดใช้งานแอปกันได้เลย ไม่ได้ยุ่งยากนะ ไม่ต้องมีสลิป แต่ใช้แล้วก็อย่าลืมจ่ายตรงเวลาด้วยนะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าสินเชื่อตัวไหนเนี่ยมันเหมาะกับคนที่ไม่มีสลิป คนที่ติดบูโร แต่ยังอยากจะกู้เงิน กดติดตามช่องเราไว้เลยนะ มีรีวิวแบบตรงๆทุกวันเลย